อันนี้สวนแตง สวนแตงอะไร ชื่อสวนแตงว่าอะไรดี
น้องเชอ
เออ <laughs> สวนแตงน้องติ๋มพัฒนาเด้อนี่เด้อ อย่างใหญ่อย่างกว้าง อันนี้รอบสองละ นี่รอบสองละ
ให้แต่ผัวทำ แม่เมียไม่ทำ
แล้วเวลาเอาชื่อ เอาแต่ชื่อเมียเนี่ย อันนี้เจ้าของ อันนี้คนทำเด้อ แต่ว่าชื่อน่ะเอาชื่อคนนู่น
คนรับกระตัง
คนรับกระตังต่างหาก คนทำต่างหาก ไม่เกี่ยวกัน แบ่งหน้าที่เรียบร้อย แล้วถ้ามันดิบแกจะเอาไปทำอะไร อ๋อ ใช่ใช่เนาะ พอมันถึงเวลามันเนาะ
อันนี้จะเก็บค่าเช่าสวนกับค่าน้ำให้แต่ละ 10,000 นี่ เออ วางไว้นั่นแหละ
มา มา มา
ทำไมพอเองมีน่ะลงแท้
ๆ ตอนนั้นได้ 8 บาท
ช่วยไปแล้ว
เอาเถอะ ตามนั่นแหละ คนขายได้ยังไงก็รู้ คนขายก็รู้เนาะ เดี๋ยวดูก่อน
ใครเอาใส่
ไหน อันนี้น่ะ กวางแก้นเนี่ย อันนี้สวน อันนี้เกือบ 2 ไร่แล้ววะเนาะนี่เนาะ
ต้องแต่เต็งน้อยเว้ย
เนี่ยต้องปลูกแตงนะ เพราะจะ 2 ไร่ไหม
3 ไร่
หลายไร่เด้อ
อ๋อเหรอ
ไร่เกิน
4 ไร่
3 ไร่
ที่
เดี๋ยวที่วัดเก็บค่าที่แล้วร้อน แต่ตอนนี้ร้อนเงิน
<laughs>
แม่รถก็เสียหลายบาทน่ะ เป็นหมื่นแล้ววะ
รถเป็นไรอีก
รถน้ำมันแห้ง
มาเช้านี่รับจ้างทำข้าวต้มให้หนุ่ม เด็กก็ให้ 1,000
อะไร
เพลงฉันเอาชามละ 1,000
เอาอีกเกี่ยวนึงมา
ไม่ซื้อแล้วร้านนี้ฉันไม่ซื้อ
ร้านนี้ไม่ได้กิน
ไม่ได้ <laughs> ไม่ เป็นวาสนานะได้กิน
อันนี้ข่าวสอง ถ้าอันนู้นก็ข่าว ถ้าเอาไปสามก็เหลือสองคือเก่าแหละ
นี่นะมันก็จัดให้โรงเรียนนึกอะไร
ไม่รู้ดอก แกอยากได้นู่นไปเอาข้างทางไป
อืม
เอาเลาะทางนู่น จะยาวเท่าไรแกก็เอาไป
โอ้ ตรงถุงนู่น ตรงไหนยาย เอาไปยกก่อนไปไหล
แม่ก็กว่าจะได้ผลผลิตขนาดนี้ ไอ้ทิศลิตหม้อตาย เนี่ย
ได้สองหน่วยเลย เขาไม่มีถุงเนี่ย
อันนี้เขามารับถึงร้านเลย ตอนนี้ขายกิโลเท่าไหร่
3 บาท
แม่รอบแรกมันก็อันใหญ่เนาะ รอบแรกมันลูกใหญ่ มันก็จะขายดีไหมลุง อ๋อ ตอนนี้แตงมันมาก
<laughs>
จ้ะ ของฉันข้างบนว่ะ มันมีปัญหาเรื่องน้ำ
ทำหมดแล้ว ดำลกหมดแล้ว ตามเธอปอกเปียกหาย
อันนี้เด็กนงเด็กน้อย
เห็นแล้วโน่นไม่เก็บบางลูก นั่นน่ะอีนางนั่นเอาไปแค่ไปเคียงนั่นแหละ
เดี๋ยวเอา
เอาขึ้นรถขึ้นรถ
อันนี้สวยเอาจะเก็บแตง
นาง น่ะมึงเห็นไหมนี่
เดี๋ยวจะเอาไปให้เด็กน้อย
อะไรติ๋มรูดเลย
อีติ๋ม ติ๋มเอานั่นให้กูจัก
เอา
ไอ้จักหมอแกงเด้อ
อะไร โอ้สมไปเจ็บอะไรเก็บไข่ได้ก่อนเดี๋ยวเขารูดไอ้เนี่ยลูกใหญ่หนึ่งนาง
แตงน้อยแตงน้อย อืม
กูเดินมากไม่ได้กูทุบ
โอ้ยเนาะมันก็เยอะเนาะแล้วแกจะเอาไปหมดนี่
อะไรมันจะเต็มรถอะไร
เหรอ
จะได้วันนี้อะไร
เออ รถก็ได้ตั้ง4 ตัน
ได้อีกจักหมื่นเลยพอ
อืม เนาะพอให้มันได้ค่าสารพัดค่า
กูไม่รู้นะ พอ 3 ตันไม่เรา3 ตันเนี่ยจะได้
4 ตันเดี๋ยวได้